เราไม่เห็นหน้าท่านว่าท่านคือใครแต่ได้ยินเสียงเป็นเสียงของผู้ชายค่ะน่าจะเป็นพระอาจารย์ผู้ชายนี่แหละ เราก็ไม่กล้าบอกนะว่าท่านคือใครเอาเป็นว่าท่านบอกว่าเมื่อวานก่อนจะตื่นนะคะท่านบอกว่า โลกเราเนี่ยเกิดมาพร้อมกับคำว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วพระพุทธเจ้า เนี่ยค่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านมาชี้ให้เห็นให้เราเข้าใจในคำคำนั้น จริงๆแล้วคำคำนี้มันเกิดขึ้นมาพร้อมกับโลก เนี่ยค่ะดิฉันได้คำนี้มาแหละก่อนที่จะตื่นก็เลยเอามาพิจารณาว่าอ๋อ ท่านมาบอกให้เรา ท่านมาชี้ให้เราเห็นนะคะคือพระอาจารย์ที่สอนเราเนี่ยท่านมาชี้ให้เรามองดู ในสิ่งที่มันเป็น สิ่งที่มันเป็นสัจธรรมอะที่เกิดมาพร้อมกับโลกเราเนี่ย และ จะบอกยังไงดีเนี่ยดิฉันเข้าใจอยู่แต่ดิฉันอธิบายไม่เป็น นี่แหละค่ะท่านบอกว่ามันเกิดมาพร้อมกับโลกเราเลยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วพระพุทธเจ้ามาชี้ให้เราเห็นก็ท่านก็เอาไปพิจารณาดูนะคะท่านที่ฟังอยู่ว่า คือยังไง โอเค แล้วเมื่อวานก่อนที่ดิฉันจะนอนเนาะก่อนที่ดิฉันจะนอนทุกคืนในช่วงเนี้ยดิฉันจะอธิษฐานว่า ลูกขอช่วงนี้คนตายเยอะจากโควิดนะคะดิฉันก็เลยจะน้อมกราบปู่และบอกว่าปู่คะเนี่ยลูกในขณะที่จิตลูกหลับในขณะที่ลูกหลับไปลูกขอใช้จิตนี้ในการทำงานเพื่อช่วยเหลือ วิญญาณทั้งหลายที่ตายเยอะๆๆช่วงนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย จิตเราเนี่ยดิฉันก็เดี๋ยวจะเล่าในมุมมองของดิฉันนะคะดิฉันว่าจิตเราเนี่ยมันแปลกนะคะเวลามันหลับไปเนี่ยมันจะไปไหนก็ได้ไปใน มุมไหนของโลกก็ได้พูดง่ายๆแล้วกันคือมันไปทำงานนะคะในเมื่อเราตั้งจิตว่าเราจะทำงานนะคะท่านก็จะเหมือนจะให้เราทำงาน <laughs> ก็ไปมุมนั้นบ้างมุมนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะเหมือนช่วงที่ผ่านๆมาดิฉันแบบไม่มีพลังเลยเมื่อวานดิฉันก็เลยมาอธิษฐานใหม่ว่า ลูกไม่มีพลังเลยค่ะ <laughs> ลูกขอให้ลูกมีพลังในการพูดการจาในการมาเล่าให้หลายๆท่านฟังด้วยอะไรเงี้ย ถ้ากายนี้สังขารนี้จะยังเป็นประโยชน์แก่หลายๆท่านใน ต่อไปอะไรเงี้ยดิฉันอธิษฐานอย่างนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกเหมือนมีพลังขึ้นมาแปลกดี <laughs> เหมือนสะกดจิตตัวเองเลย และเมื่อวานก่อนตื่น ดิฉันจำได้แม่นมากเลยเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งเขามาขอความช่วยเหลือแต่ว่าเราไม่เห็นหน้าเขานะคะแต่เราคุยกันนะคะเราได้ยินในหูเราเนี่ยเราคุยกัน เขาบอกว่าอยากกลับบ้านมากเลย ช่วยขอให้เราช่วยเขาส่งเขากลับบ้านหน่อย และทีเนี้ย เหมือนดิฉันน่ะคิดดิฉันคิดในใจว่า ทำไมไม่เปลี่ยนภพภูมิไปเลยทำไมต้องกลับบ้าน เขาเลยบอกว่า เหมือนเราคิดแต่วิญญาณเขารู้ว่าเราคิดนะคะวิญญาณเขารู้เขาอ่านความคิดเราออกเขาเลยบอกเขาเลยตอบกลับมาว่า เขาอยากไปเจอครอบครัวอยากเหมือนอยากไปลาครั้งสุดท้าย และทีเนี้ย ดิฉันน่ะรู้ว่าเขาตายด้วยโควิดด้วยโรคโควิดเนี่ย แล้วดิฉันก็เลยคิดว่า คิดเองนะคะดิฉันคิดว่า แล้วคุณอยู่ไหนล่ะ เขาก็เลยตอบกลับมาบอกว่า เขาอยู่เดี๋ยวดิฉันจะ ดิฉันจำคำสามหน้าไม่ได้แต่ดิฉันจำสองคำหลังได้เขาบอกว่า เหมือนเขาบอก in on on in on in แล้วก็เขาบอกว่าฮอนชูดิฉันก็ท่องนะคะดิฉันรู้ว่าดิฉันฝันดิฉันรู้ว่าดิฉันฝันแล้วเขามาขอความช่วยเหลือน่ะเรารู้อะเนาะในฝัน แล้วก็ท่องไอ้สามคำหน้าเนี่ยเหมือน in on in on นั่นแหละแต่ว่าคำสองคำหลังนี่ฮอนชู ก็เลยบอกว่าฮอนชูฮอนชูและทีเนี้ยเราก็เลยถามเขาว่าแล้วทำไมถึงกลับไม่ได้เขาบอกว่าช่วงเนี้ยเครื่องบินน่ะมันไม่ไปเมืองที่เขาอยู่ ก็เลยไม่สามารถจะกลับพร้อมเครื่องบินได้ และทีเนี้ย ดิฉันก็เลยสะดุ้งตื่นมาดิฉันตอนนั้น น่าจะประมาณตีไหนไม่รู้อ่ะใกล้จะสว่างแล้วดิฉันก็เลยน้อมบารมีปู่แผ่ไปให้เขาอ่ะเนาะเพราะว่า เราจำในสิ่งที่เราคุยกับเขาได้แม่นก็เลยน้อมไปแผ่ไปแล้วทีเนี้ย ตอนตื่นเช้ามาก็เลยมาคุยกับน้อง บอกว่าเนี่ยเราฝันว่ามีผู้หญิงคนนึงนะมาขอความช่วยเหลืออยากกลับบ้าน เราบอกว่าเขาบอกว่าอะไรไม่รู้ข้างหน้านี่อินออนอินออนเลยว่าฮอนชูนี่จำได้เนาะเขาบอกว่ายายฮอนชูก็เกาะที่ ห้อง เกาะที่ญี่ปุ่นไงเราบอกเออจริงเปล่าวะเราก็รู้สึกเราคุ้นๆอยู่นะ น้องมันก็เลยไป search Google ก็เลยส่งมาให้ว่านี่ไงยายเป็นเกาะมันเป็นเกาะนะคะฮอนชูนี่เป็นเกาะในความฝันเขาก็บอกเราแหละแบบมันเป็นเกาะ มันชื่อฮอนชูฮอนชูเนี่ย แล้วทีเนี้ยดิฉันก็เลยไปคิดว่าผีหลอกหรือเปล่าวะหมายถึงว่าผีอะมาพูดหลอกเราหรือเปล่าก็เลยไป search ดูว่าการที่จะไปฮอนชูเนี่ยเกาะฮอนชูเนี่ยมันไปทางไหนได้บ้าง ก็เลยไปเห็นว่ามันก็ไปทาง รถไฟอะไรคะนะ รถไฟที่มันเป็นรถไฟความเร็วอะค่ะแล้วก็จะไปทางเครื่องบินได้ด้วยบอกว่าเอ้าไปทางเครื่องบินได้ด้วยเหมือนที่ ผีผู้หญิงคนนั้นบอกจริงๆด้วย คือมันไปได้หลายทางอะค่ะและทีเนี้ยด้วยความที่เราไม่เคยไปที่นั่นเลยเราก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาบอกเราอะ ว่าไปทางเครื่องบินได้ด้วยนะมันจริงไหมหรือว่า แค่ผีมา พูดแบบหลอกคนให้เราแบบ เชื่อไปตามเขาอะไรเงี้ยไป search ดูแล้วก็เป็นเหมือนความจริงที่เขาบอกเลยก็เลยว่าอ๋อ หลังจากนั้นเมื่อวานตื่นเช้าเมื่อวานหลังจากที่คุยกับน้องเสร็จก็คือแผ่เมตตาให้เขาแล้วก็บอกว่าน้อมรับเอาบุญกุศลนะ คืออยากบอกว่าจิตเราเนี่ยมันไปได้ทุกที่เลยค่ะถ้าเราตั้งจิตในการทำงาน ให้ เอาสายหลวงปู่เนาะเอาพูดถึงสายหลวงปู่ท่านบอกว่าเวลาเราตั้งจิตในการทำงานเนี่ยเวลาเราบอกว่าปู่คะเวลาหนูหลับไปนี่ขอให้หนูได้ไปช่วยเหลือหลายๆจิตวิญญาณที่เขาตกภพภูมิที่เขาอยาก ไอ้นั่นนะคะเราก็จะได้ไปตามนั้น เหมือนดิฉันเนี่ยก็ไม่รู้ไปคุยกับเขาได้ไงในเมื่อเขาอยู่ญี่ปุ่นเนาะเขาอยู่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาอยากกลับบ้านแสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในเกาะเนี้ยเกาะนี้อาจจะเป็นแบบเหมือนเกาะ ที่พ่อแม่พี่น้องเขาอยู่ค่ะเอาง่ายๆเหมือนเขาอาจจะได้ไปทำงานข้างนอกแล้วทีเนี้ยก็เลยเสียชีวิตข้างนอกและอยากกลับบ้านก่อนที่จะเปลี่ยนภพภูมิเนี่ยเหมือนที่แสดงว่าเขาต้องน้อมรับเอาละล่ะค่ะแต่ว่าเขาอ่ะอยากไปลาพ่อแม่เขาก่อนอะไรเงี้ยอยากไปลาครอบครัวอยากไปเห็นหน้าครอบครัวก่อนที่จะเปลี่ยนภพภูมิอะไรเงี้ย นี่แหละค่ะก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้นะคะถ้าใครอยากทำบุญทำกุศลสร้างบารมีให้ตัวเอง มีเพื่อนเยอะๆเกิดไป เกิดชาติหน้ามีเพื่อนเยอะๆมีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นมิตรเป็นบริวารซึ่งกันและกันเนี่ยก็แผ่เมตตาช่วงนี้ให้เยอะๆคนตายเยอะ แต่ คนตายเยอะแต่ว่าดิฉันน่ะอยากเล่าอันนึงให้ฟังแต่ว่า มันเป็นแค่ความฝันนะคะ จะเชื่อหรือไม่ก็ได้ฟังแค่เพลินๆเนาะ อาทิตย์ก่อนนู้นดิฉันว่าจะไม่เล่าแล้วล่ะเดี๋ยวขอเล่านิดนึงแล้วกัน <laughs> ขอเล่านิดนึงแล้วกันท่านบอกว่า ดิฉันไปเห็นต้นไม้ที่ใหญ่มากเรียงกันแบบฟึบฟึบฟึบเหมือนเขาปลูกอ่ะเป็นต้นไม้เหมือนประมาณต้นไม้ประมาณเหมือน100 ปีอายุ100 ปีขึ้นอะไรเงี้ยมีกิ่งก้านสาขา ใบแบบสวยงามแล้วก็เรียงกันเป็นแถวเหมือนปลูกในสวนเลย ดิฉันบอกว่าเอ๊ะทำไมต้นไม้เป็นแบบเนี้ยทำไมสวยทำไมเยอะขนาดเนี้ย มีเสียงตอบกลับมาบอกว่า ได้ยินแค่เสียงนะคะท่านบอกว่าพระโพธิสัตว์จะมาเกิด อีกหลายองค์ ในยุคสมัยข้างหน้านะคะในยุคสมัยข้างหน้าพระโพธิสัตว์จะมาเกิดหลายองค์ดิฉันก็ได้ยินแค่นี้แหละ ก็เลยเอามาเล่าให้น้องฟังน้องบอกว่าก็ไม่แน่ใจว่ายายจะจริงหรือเปล่าแต่ว่า ก็ เหมือนประมาณท่านจะบอกว่า ต่อไปเนี่ยมันจะมีการตายเยอะขึ้นมีโรคภัยไข้เจ็บมีอะไรให้มนุษย์เราอะค่ะ มีภัยพิบัติธรรมชาติมีอะไรก็ตามคือให้ มันพระโพธิสัตว์ท่านก็เลยเหมือนประมาณว่าจะลงมา ช่วยเหลือมาสร้างบุญบารมีเอาง่ายๆต้องบอกว่าคำนี้มาสร้างบุญบารมีในช่วงยุคปลายอะไรเงี้ย ก็ได้ยินแค่นี้แหละค่ะก็เลยมาเล่าให้ฟังคิดว่าฟังเพลินๆเนาะไม่ต้องอะไรมากนะคะก็ นี่แหละค่ะเน้นๆเนาะใครที่อยู่ฟังอยู่ถ้าใครที่อยากสร้างสมบารมีเยอะๆช่วงนี้ก็แผ่เมตตาไปนะคะให้จิตใจเราเป็น คนที่มีจิตใจมีเมตตาเป็นพื้นฐานเป็นหลักเนาะเราทำอะไรก็จะได้ เห็นผลง่ายอะสัมผัสง่ายเอาง่ายๆแล้วกันใครอยากมีพลังงานที่ดีก็สวดมนต์บ่อยๆ ไม่รู้สิเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกัน <laughs> ว่าจะไม่เล่าอีกแล้วแต่เรื่องนี้ขอเล่านิดนึง ดิฉันเชื่อว่าเวลาเราสวดคาถาจักรพรรดิไปเนี่ยหรือว่าเอาเป็นว่าดิฉันเชื่อว่าคาถาอื่นก็เป็นค่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าคาถาจักรพรรดิที่ดิฉันเชื่อแล้วกันเนาะจะเล่าว่า ดิฉันเชื่อว่าเวลาเราสวดคาถาจักรพรรดิเนี่ยจะมีพลังงานแสงอะค่ะมาลอย แล้วดิฉันคิดว่าน่าจะเป็น คุณเห็นไอ้นั่นไหมคะคุณเห็นรูปที่ดิฉันโชว์มันนั้นไหมที่เป็นรูปยานของปู่ที่เป็นวงกลมอะค่ะแล้วก็เป็นแสงแบบสัพพะ ฉัพพลังสีในเป็นยานของปู่อะค่ะวงกลมอะค่ะดิฉันเชื่อว่าเวลาเราสวดน่ะ ไอ้ ยานของปู่ที่เป็นฉัพพลังสีเนี่ยจะลอยอยู่ตามตัวตามห้องตามอะไรที่เราสวดตามบ้านที่เราสวดเหมือนพลังงานแบบเนี้ยจะลอยอยู่แล้วเป็นยานวงกลมเนี่ยค่ะดิฉัน เป็นยานเล็กๆแต่ว่าเป็นฉัพพลังสีอะค่ะจะลอยอยู่เต็มบ้านเราเลยหรือว่าลอยอยู่ตามตัวเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในตัวเราดิฉันเชื่อแบบนั้นนะไม่รู้ว่ายังไงนะเอาเป็นว่าเป็นแค่ความเชื่อนะคะความเชื่อส่วนบุคคลต้องบอกว่าอย่างนี้เนาะ โอเค อ่าฮะ ได้ไปฟังพระอาจารย์นั้นมาอีก <laughs> ดิฉันฟังหลายพระอาจารย์เลย พระอาจารย์มหาวรพจน์กิติวโรท่านสอนดีมากเลยค่ะพระอาจารย์เนี่ยท่านจะเน้นเรื่องการสอนสมาธิสอนอะไร แบบลึกๆนะคะ ท่านบอกว่า เดี๋ยวจะย้อนกลับไปละกันท่านบอกว่านิพพานอยู่ที่ใจของทุกคนท่านบอกงี้นะคะ มันอยู่ที่ใจของเราเนี่ยใจที่ว่างเปล่าที่หลุดพ้นที่ละเอียดเวลาเราปฏิบัติไปเรื่อยๆความละเอียดจะเข้ามาท่านบอกว่า นี่แหละนิพพานอยู่ที่ใจของเราเองไม่ต้องไปค้นหาข้างนอกอะไรเงี้ย นี่แหละค่ะ จะ ต้องพูดถึงเรื่องนิพพานเนาะมีหลายๆคน มีหลายๆคนอาจจะข้องใจติดแต่ดิฉันไม่ข้องใจหรอกค่ะเพราะว่าดิฉันไม่ได้คิดว่าจะไป ได้หรืออะไรยังไงเนาะ